ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมาโนช อารี นักวิชาการภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอาจารย์บอกว่า สถานการณ์ครั้งนี้รุนแรงกว่าหลายครั้งที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยกระดับสถานการณ์ของอิสราเอลที่นายกรัฐมนตรีประกาศว่าตอนนี้เราอยู่ใน state of war ก็คืออยู่ในภาวะสงครามอย่างเต็มตัวเพื่อที่จะตอบโต้การกระทำของฝ่ายฮามาสแม้ว่าอดีตอิสราเอลจะมีการตอบโต้บ้างแต่ไม่เคยมีการประกาศภาวะสงครามแต่อย่างใดขณะที่ฮามาสเองก็บอกว่าการกระทำของตัวเองครั้งนี้เป็นการตอบโต้ อิสราเอลที่มายึดครองพื้นที่บางส่วนโดยไม่ชอบธรรมส่วนสาเหตุของความเชื่อทางศาสนาที่ต่อสู้กันมาตั้งแต่ในอดีตก็เป็นอีกปมหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะทั้งคู่ต่างก็ใช้ เรื่องของศาสนามาแย่งชิงดินแดนที่ต่างก็ปกครองอยู่ครับ
ปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยเป็นการตอบโต้กับ ความโหดร้ายนะที่เขาเผชิญมานะครับหลายทศวรรษ นะดังนั้นแล้วเนี่ย เขาก็เลยมุ่งไปที่ เป้าหมายที่ ใหญ่ขึ้นนะนั่นก็คือการเขาใช้คำว่ายุติการยึดครองดินแดนของอิสราเอล นะครับเขาต้องการให้อิสราเอลเนี่ย ถอนกำลังออกไปนะจาก ดินแดนที่ถูก กำหนดไว้ในโดยข้อมติของ ยู เอ็น อิสราเอลมาครอบครองดินแดนเหล่านี้ที่หลังเนี่ยนะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมทีนี้อาจารย์ก็ให้เหตุผลนะฮะว่าสาเหตุที่คนไทยทำไมชอบไปทำงานที่อิสราเอลใช่ไหม
ครับ
บางคนฟังข่าวนี้แล้วก็สงสัยทำไมคนไทยต้องไปทำงานที่นั่น
เออ
เนื่องจากว่าอิสราเอลเนี่ยเขาต้องการแรงงานที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการเกษตรแล้วแน่นอนฮะแรงงานไทยก็ตรงกับความต้องการเพราะว่าทำงานเรื่องการเกษตรได้ดีคุณผู้ชมมีทักษะที่ดีครับประกอบกับได้รับค่าจ้างที่สูงคือตกเดือนนึงอ่ะเขาบอก สี่ห้าหมื่นนะ
อืม
อันนี้ธรรมดาธรรมดาก็ สี่ห้าหมื่นครับทำให้ดึงดูดคนไทยให้ไปทำงานที่นั่นนะครับคุณผู้ชมครับแล้วล่าสุดเนี่ย มีรายงานเข้ามาจากนักข่าวของเราแล้วนะครับโดยศูนย์สถานการณ์ฉุกเฉินของไทยได้รับการยืนยันตัวเลขล่าสุดแล้วคุณผู้ชม
ครับ
เป็นเรื่องน่าเศร้าจริงๆเพราะว่ามีรายงานว่าแรงงานคนไทยในอิสราเอลณขณะนี้ สิบเอ็ดโมงสิบสามนาทีเสียชีวิตถึงสิบสองรายนะครับ
อืม
บาดเจ็บแปดและยังถูกจับเป็นตัวประกันอีกสิบเอ็ดรายนะครับ
ครับ
ย้ำตอนนี้นะฮะเสียชีวิตเพิ่มเป็นสิบสองรายบาดเจ็บแปดรายแล้วก็ถูกจับสิบเอ็ดรายครับ
ที่บาดเจ็บแปดรายเนี่ยสาหัสสอง
อืม
นะครับแล้วก็อีกสี่คนก็อาการทั่วไปแต่ที่น่าห่วงคือตัวประกันเพราะไม่รู้เลยว่าฮามาสจับไปแล้วเนี่ย
ครับ อืม เนาะ
ชะตากรรมจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะครับทีนี้คุณผู้ชมครับพูดถึงแรงงานไทยที่ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลเนี่ยมีเป็นจำนวนมากจริงๆคุณผู้ชม
ครับ
ตัวเลขของทางการถ้าเป็นตัวเลขกลมๆนะจากกระทรวงแรงงานประมาณ สามหมื่น คนเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็หลายพันคนนะครับ
อืม